ครับสวัสดีครับผม มาพบกับ ความสวยสดงดงามนะครับผม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม รุ่น อายุครบรอบ เก้าสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่หลวงปู่หลวงพ่อพรหมนะครับผม ท่านจะมรณภาพนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผม ก็ถือว่าเป็น อ่าเป็น เกจิคณาจารย์ของ นครสวรรค์นะครับผม ที่ มีชื่อเสียงนะฮะ โด่งดังมากๆนะครับผม องค์นี้ก็เป็น เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่ ท่านจะจากไปนะครับผมท่านเกิดเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับผมแล้วก็มรณภาพปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผม เดี๋ยวผม ก็วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมก็ได้รับความ นิยมมากๆนะครับผมว่า วันนี้ผมจะให้ชมนะครับผม ตาขององค์หลวงปู่นะครับชัดหรือเปล่านะ ชัดนะครับผมเนี่ยฮะ ริมฝีบุงผีปากริ้วจีวงจีวรนะครับผมความคลาสสิกขององค์พระนะครับผม อ่าองค์นี้ก็จะมีคล้ายกับวงเดือนนะครับผม ชัดไหมเนี่ย ชัดนะครับผม ริ้วจีวงจีวรนะครับผมก็ถือว่า มีความสวยสดงดงามมีความสภาพเดิมๆนะครับผม นี่ฮะผิว มีความตึงนะครับผม ดูเหรียญที่มีอายุนะครับผมเนี่ยฮะ วันนี้ก็เป็น เนี่ย เป็นความการแกะการปั๊มนะครับผม ห่วงนะครับผมรอย ครับการดูพระนะครับผมก็อย่าไป เน้นที่ตำหนิมากๆนะครับผม การไม่มีจุดใดจุดหนึ่งนะครับผม การไม่มีจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็ไปตีพระ ของท่านเก๊นะครับผม ก็คือว่าเป็นการ ลบหลู่นะครับผมลบหลู่ องค์หลวงปู่นะครับผม ที่ไม่มีความศรัทธานะครับมีแต่จะเน้นเอาแต่ การขายพระอย่างเดียวนะครับผม ก็ถือว่า เป็นการที่ น่ารังเกียจนะครับผมสำหรับคนที่ ตีพระองค์ท่านนะครับโดยการที่ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งแล้วเก๊นะครับผม เบสิกขั้นพื้นฐานนะครับผมก็ ดูความคมชัดนะครับผม ดูเนี่ยตัวหนังสือนะครับผม ว่าเป็นบล็อกจริงนะครับชัดไหมเนี่ยไม่ชัดนะ นะครับ อ่าโอเค ครับตัวหนังสือนะครับผมเนี่ย ตัวหนังสือนะครับผม มีความคมชัดนะครับผมดูฮะ ตรงแค่แคนะครับผม ก็เป็นการรอยแกะบล็อกพาดนะครับผม ดูร่องรอยของตัวยันอักขระนะครับผมเป็นแท่งนะครับผม เป็นแท่นสันคม ดูความคมนะครับผมนะตัวหนังสือตัวยัน เนี่ยฮะเนี่ย เราดูแค่นี้ก็ คนที่มีความรู้นะครับผมมีความรู้ เขาก็จะดูว่าพระ ของหลวงปู่นะครับผม ง่ายๆนะครับผม เนี่ยตัวหนังสือนะครับผม เนี่ย จะเอาตรงตามตำหนิขนาดไหนนะครับผมมันก็มีครบหมดแหละครับ แต่ว่า คนที่เขาเล่นพระเป็นเขาไม่ดูตำหนินะครับผมเขาดูเบสิกขั้นพื้นฐานนะครับผม เขาพลิกหน้าพลิกหลังเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับเพียงไม่กี่ ไม่ถึงสิบวินะครับผมเขาก็ดูพระองค์นั้นแท้เก๊ได้นะครับผม วันนี้ก็ เอานะครับผมเอาสุดยอดของ เกจิของนครสวรรค์นะครับผม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม ที่ เกจิคณาจารย์นะครับผมที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมในด้าน พุทธานุภาพนะครับผมด้วยการสั่งสอนธรรมต่างๆนะครับผม ให้คนมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ เอาออกวัตถุมงคลเพื่อเป็นการ ชโลมใจนะครับผมเพื่อเป็นอุบายนะครับให้คนมา เป็นคนดีนะครับผม วัตถุมงคลทุกอย่างนะครับผมหากเราเป็นคนไม่ดีท่านองค์ท่านก็จะไม่คุ้มครองนะครับ หากเราเป็นคนดีฮะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับผม อ่ะวันนี้ก็เอาหลวงพ่อพรหมนะครับผม ความสวยงามความคลาสสิกนะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ก็เอามาให้ แบ่งปันความรู้กันนะครับผมอ่ะผิดพลาดประการใดนะครับผม อ่าผมหมีเชียงใหม่นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ